ถือบอลไปไหนนี่คนเก่งฮะ เตะบอลแล้ว เร็วเตะเร็ว โอ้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  เอาไม่กล้าเตะบอลเลยเอ้า กลัวอะไร หืม เอ๊ะ เตะเลยเตะเตะ อืม เอา เอาเออเออเอาเตะเลยเอาเตะเตะเอาเตะ เตะเลยเออเออ เออ เอาลากมาเลยลากมาเลย เร็วเออลากไปเลยลากไปเลยคนเก่งเร็ว เอาลากมาเร็ว ทำอะไรทำอะไรนะฮะ เบียดลูกบอลไว้บ่ เลยนักบอลเลยเตะเลยเตะเลยเอาเอาเอา เตะเลยคนใจเอาเขี่ยไปเลย เร็ว อะไร เดี๋ยวบอลแบนเตะเตะแล้วนั่น เอา มาเล่นบอลหรือมา มานั่งเล่นฮะขวัญใจ เตะเร็วเตะเร็วขาหน้าขาหลังเร็วเอ้าเอ้า เตะเร็ว เร็ว เร็วเร็วเตะไปเลย เอ้า อืม เอาลากไปเลยเอาเข้าไปเลยเอาเร็วคนเก่งเร็ว ไปเลย เอา กันลูกฟุตบอลไว้ เอาเตะมาเลย โอ้ย วันนี้ไม่มีเพื่อนเพื่อนกำลังมานู่น เออแบนเด้อบอลแบนเด้อ ไปเอา เอาเก่งแล้วเอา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  เลี้ยงไปเลยเลี้ยงไปเลยเข้าโกไปเลยหนูโกอยู่ข้างหน้า เออ เอา ผิดโก โกอยู่ฝั่งนี้นี่มานี่มานี่มานี่เร็ว นี่โกอยู่นี่ขวัญใจมานี่เร็ว ลากไปไหนนู่นฮะเอ้า วิ่งไม่ทันแล้ว